สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาของ Mobile Photographer Award ประจำปี 2021 นี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า list สมาร์ทโฟนกล้องดีที่แก้วเลือกมาในวันนี้เนี่ย จะมีตัวไหนกันบ้าง แล้วแต่ละตัวเนี่ย มันมีจุดเด่นที่น่าสนใจยังไงบ้างแก้วถึงเลือกเข้ามานะ ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ เดินทางกันมาจนถึงสิ้นปี 2021 กันแล้วนะครับ ปีนี้คงเป็นปีที่หนักหนาสำหรับหลายๆ คนเลยนะ แก้วเองก็เจอมาหนักไม่แพ้กับทุกคนเลยนะครับ ขอให้ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะ ไม่มีอะไรที่จะมาขวางความก้าวหน้าของทุกคนได้เลย สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า Mobile Photographer Award ประจำปีนี้เนี่ย จะมีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนเข้ามาอยู่ใน list นี้กันบ้าง ไปครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ Best Point and Shoot Smartphone นั่นเองครับ หมวดนี้เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ iPhone เนี่ยมักจะเอาไปกินทุกๆปีเลยนะ แต่ปีนี้นะครับต้องบอกว่าหลังจากที่แก้วได้ลองใช้ iPhone 12 Pro มาเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปี แล้วมาเจอ iPhone 13 Pro เนี่ย ต้องบอกว่าความคิดเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีความต่างอะไรมากมายจาก iPhone 12 Pro มากนัก แต่ว่าเมื่อมาได้จับสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ไม่น่าเชื่อเลยว่า มันจะถ่ายรูปได้ดีขนาดนี้ เพราะมันไม่ใช่สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อการถ่ายภาพด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คือ Realme GT Neo 2 ตัวนี้นั่นเองครับ ต้องบอกว่าที่เลือกมาอยู่ใน Best Point and Shoot ประจำปีนี้เนี่ย เพราะมันถ่ายง่ายมากนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่แบบมีซอฟต์แวร์ในการประมวลผลภาพที่แบบคาดหวังได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีสันที่สีสันสดใสมากนะครับ ถูกใจคนโดยส่วนใหญ่แน่ๆนะ รวมไปถึง Dynamic Range แล้วก็พวก HDR เวลาถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ย ก็ทำได้ดีนะครับ ไม่ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กล้องนี้อะไรมากมายเลย แถมไฟล์ภาพสูงสุดเนี่ยได้ถึง 64 ล้านพิกเซลกันเลยนะครับ สามารถที่จะเอากล้องหลักเนี่ยมาทดแทนกล้อง telephoto ได้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ และแก้วก็เลือกมาอยู่ใน Best Point and Shoot ประจำปีนี้ครับ ไปกันที่สมาร์ทโฟนรุ่นต่อไปเลยนะครับ ต้องบอกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยคว้าไปถึง 2 รางวัลใน 2 หมวดเลยนะครับ นั่นก็คือ Best Dynamic Range นะครับ แล้วก็ Best JPEG Image Quality นะ นั่นก็คือ Xiaomi Mi 11 5G นั่นเองครับ เป็นสมาร์ทโฟน flagship จากทาง Xiaomi ที่ออกมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะ แต่ว่าหลังจากที่ได้ลองอยู่กับมันเนี่ยนานประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ได้เอาไปออกทริปถ่ายภาพท่องเที่ยวในหลาย ๆ สถานการณ์เนี่ย หรือแม้กระทั่งเอาไปใช้ในการถ่ายภาพพวกภาพมอเตอร์สปอร์ต ภาพรถยนต์อะไรแบบนี้ ไฟล์ JPEG คือโคตรดีจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบในโหมด auto เนาะหรือว่าในโหมดแบบ High Res 108 ล้านพิกเซลเนี่ย คือมันคาดหวังไฟล์ Quality เอาไปทำงานได้ดีจริง ๆ นะ ไม่จำเป็นจะต้องกด RAW ด้วยซ้ำนะครับ รวมไปถึง Dynamic Range เนี่ย ใครที่ชอบถ่ายภาพ Landscape เนี่ย ต้องบอกว่า กล้องของ Mi 11 ตัวนี้เนี่ยได้ถูกอัปเกรดขึ้นมามากกว่า Mi 10 T Pro ในปีที่แล้วที่ว่ายอดเยี่ยมแล้วเนี่ย ตัวนี้ยอดเยี่ยมกว่านะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเลนส์ telephoto มาให้นะ แต่ว่าการใช้กล้อง 108 ล้านกดซูม 2 เท่าเนี่ยก็ใช้แทนได้นะฮะ สามารถเอาที่จะมา crop ใช้งานทีหลังได้ด้วย แถมยังมีกล้อง tele macro เนี่ยที่เรียกได้ว่าทำให้ตลาดกล้อง macro ตัวอื่นเนี่ยดูแย่ไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันดีจริงๆนะ ไฟล์มันดีมากๆนะ ก็เลยขอยก Best Dynamic Range แล้วก็ Best JPEG Image Quality ให้กับ Xiaomi Mi 11 5G ครับ ไปกันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยดันไม่วางจำหน่ายในประเทศไทยนะ แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบมันเจ๋งมากๆหลังที่แก้วได้ลองแล้วนะครับ นั่นก็คือ OnePlus 9 Pro นั่นเองครับ โดยหมวดที่เขาเข้าวินในปีนี้นะ ก็คือ Best Ultra Wide Angle Camera นั่นเองครับ ต้องบอกว่า OnePlus 9 Pro เนี่ย คือตอนแรกอะคิดว่าเขาน่าจะเอาเข้ามาขายไทยเนาะ เพราะว่ามีการส่งเครื่องรีวิวให้กับบล็อกเกอร์หลายๆคนนะ แต่สุดท้ายก็ไม่เข้ามานะครับ ช่วงที่แก้วได้เอากล้องตัวนี้เนี่ยไปใช้ในการถ่ายรูปไปลองทำรีวิวไป test การถ่ายภาพต่างๆเนี่ย ตัวอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้แก้วรู้สึกประทับใจสักเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าจะมีการ co-engineering กับทาง Hasselblad ก็ตามนะครับ แต่ว่าพอได้ลองกล้อง Ultra Wide Angle เนี่ย โอ้โห มันไร้ที่ติจริงๆครับ มันเป็นกล้อง Ultra Wide Angle ที่ดีที่สุดในปีนี้แบบไม่มีข้อสงสัยเลย ทั้งในเรื่องของ distortion ที่เป็นศูนย์เลยนะครับ เพราะว่ามี liquid lens ที่ช่วยในการปรับตัว perspective ของภาพเนี่ย ให้มันมีความแบบว่าตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะ จะไม่มีเอฟเฟกของ distortion อะไรพวกนี้โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ เนื้อไฟล์ของภาพเนี่ยที่ให้ความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซลเนี่ย ก็ใช้งานได้ดีนะ แล้วก็สามารถที่จะประมวลผลพวก HDR หรืออะไรพวกนี้ได้ยอดเยี่ยมมากๆ รวมไปถึงไฟล์ RAW ของกล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้ ก็สามารถที่จะไปทำอะไรต่อได้เยอะแยะมากมายเลยนะ ถือว่าเป็นกล้อง Ultra Wide Angle ที่ดีที่สุดในตลาดประจำปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องยกรางวัลนี้ให้กับ OnePlus 9 Pro ครับ มากันที่สมาร์ทโฟนตัวต่อไปนะครับ เรายังอยู่กับรุ่นที่ไม่มีวางจำหน่ายในประเทศไทยเหมือนเดิมนะ และเขาก็เข้าวินในหมวดของ Best Medium Telephoto หรือว่า Telephoto 2x นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ vivo X70 Pro Plus ที่แก้วถืออยู่นี่เองครับ ต้องบอกว่า vivo X70 ในปีนี้เนี่ยมีทั้งตัว X70 ธรรมดา X70 Pro X70 Pro Plus นะครับ มีหลายรุ่นแยกย่อยกันออกมามากเลยเนาะ แต่ว่าทุกตัวเนี่ยก็จะมีการ co-engineering กับทาง Zeiss นะครับ สิ่งที่ทำให้ตัว Pro Plus มันแตกต่างกับตัวอื่นเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือตัวกล้องหลักนะครับ เขาได้เอาชิ้นเลนส์แก้วมาใส่ในตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะ รวมไปถึงในกล้อง Medium Telephoto ที่แก้วยกให้เขาเป็นกล้อง Telephoto ระยะกลางที่ดีที่สุดในปีนี้เนี่ย ก็เพราะว่า มันเป็นช่วงระยะ 50 มิลลิเมตรนะครับ ที่มีค่า f-stop ต่ำเพียง 1.6 เท่านั้นเอง การที่เราได้ระยะ telephoto ระยะกลางเนี่ย บวกกับค่า f-stop ต่ำๆเนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะถ่ายภาพ portrait ได้แบบมี depth of field หรือว่ามีการละลายฉากหลังเนี่ย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งซอฟต์แวร์ในการเบลอฉากหลังก็ได้นะครับ รวมไปถึงพอมันเป็น f-stop ที่มันต่ำแค่ 1.6 เนี่ย เวลาเราไปถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ย มันก็ยังให้ไฟล์ quality ที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะ เรียกได้ว่ากล้องหลักกับกล้อง Medium Telephoto เนี่ย แทบจะให้ Image Quality ที่เท่ากันเลยนะครับ ทำให้ vivo X70 Pro Plus ตัวนี้ win ในหมวด Medium Telephoto ไปครับ มากันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะมีวางจำหน่ายในประเทศไทยแต่ว่าขายน้อยมากๆนะครับ แค่ 100 เครื่องเท่านั้นเอง รู้กันแล้วใช่ไหม นั่นก็คือ Xiaomi Mi 11 Ultra 5G นั่นเองครับ สมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าการได้เห็นเขาเปิดตัวมาในครั้งแรกเนี่ย โอ้โห รู้สึกอลังการกับไซส์ของโมดูลกล้องของเขามากๆนะ แต่ว่าเมื่อได้ลองจับเครื่องจริงแล้วเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ย ก็เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมกล้องมันถึงจะต้องใหญ่ขนาดนั้นนะครับ จุดแรกเลยนะครับก็คือกล้องทั้งหมดเนี่ยมีมาให้แค่ 3 ตัวแต่ทุกตัวเนี่ย โอ้โห Image Quality คือสุดทุกตัวจริงๆนะครับ แต่จุดที่มันทำให้ Xiaomi Mi 11 Ultra ตัวนี้เนี่ยมีความโดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งในตลาดในช่วงเวลาที่ออกมาตอนนั้นนะครับ ก็คือกล้อง Periscope 5x ของเขานั่นเองครับ กล้อง Periscope 5x ตัวนี้เนี่ยมีความละเอียดสูงสุดถึง 48 ล้านพิกเซลนะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับ กล้อง Periscope 5 เท่าที่มันมีความละเอียดไฟล์สูงขนาดนั้น ทำให้เวลาที่เราไปถ่ายภาพแบบ telephoto ระยะไกลๆเนี่ย ไม่ว่าจะใช้ 5x หรือว่า 10x ที่เป็นการ Hybrid Zoom ต่อไปเนี่ย มันให้ Image Quality ที่เท่ากันเลยนะครับ ดูดีมากๆ ไฟล์ดีมากๆนะ แกได้ลองเอา Mi 11 Ultra ตัวนี้ไปถ่ายภาพพวกตึก พวก วิว Cityscape พวกงานสถาปัตยกรรมในเมืองเนี่ย โอ้โห มันตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ชอบการถ่ายภาพในแนวนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากเลนส์ Periscope นะครับ Mi 11 Ultra เนี่ยก็ยังมีกล้องหลักที่แก้วถือว่ามันเป็นกล้องหลักที่ให้คุณภาพของภาพที่ดีมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ process ภาพที่ไม่ได้เยอะจนเกินไปในโหมด auto เนาะ ไม่ได้อัด sharp ไม่ได้อัด clarity ไม่ได้ทำ HDR จนภาพแบนเนี่ย ให้ไฟล์ที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ แล้วก็ในการประมวลผลภาพเนี่ยด้วยความที่ใช้ Snapdragon 888 เนี่ย กดปุ๊บ Shutter Lag ไม่มีเลยนะครับ แบบกดแล้วได้ภาพเลย กดแล้วได้ภาพเลย เอามาดู preview ภาพเนี่ย ภาพก็ขึ้นมาเลยนะครับ ประมวลผลภาพได้ดีจริงๆครับ ก็เลยยกให้ Mi 11 Ultra ตัวนี้นะครับ win ไปใน 2 หมวดเลยนะ ก็คือกล้องหลักนะครับ แล้วก็กล้อง telephoto แบบ Periscope 5x นั่นเองครับทีนี้นะครับ เรากลับมาที่เครื่องศูนย์ไทยที่ขายดีมากๆ ส่งท้ายปีกันบ้างนะครับ อย่าง vivo X70 Pro นั่นเองครับ เป็นหนึ่งในตัวที่สร้างกระแสมากๆในไทยนะ ในเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait นะครับ และก็แน่นอนนะครับว่าเขาเข้าวินในเรื่องของ Portrait Photography แล้วก็ Astro Photography หรือว่าการถ่ายภาพดาวนั่นเองครับ ต้องบอกว่าการที่เขาได้ใส่ bokeh ใหม่ๆจากทาง Zeiss เข้ามาเนี่ย มันทำให้การถ่ายภาพ Portrait เนี่ยมันมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ แต่ต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะว่าไอ้ bokeh หลายๆ แบบที่เขาใส่เข้ามาเนี่ย เราจะต้องเรียนรู้นะครับว่า bokeh แต่ละตัวเนี่ยควรจะเอาไปถ่ายกับสถานการณ์ไหน ควรจะใช้เลนส์ยังไง ควรจะปรับความเบลอเท่าไหร่ให้มันดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ทำให้ภาพมันไม่ดูลอยเนาะ อันเนี้ยใครอยากดูลงละเอียดลง detail เยอะๆเนี่ยไปดูได้ในช่องนะครับ แก้วมีรีวิว vivo X70 Pro ลงไว้ให้แล้วนะ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายดาวเนี่ย ด้วยความที่ ช่วงก่อนที่จะมาทำรีวิวนี้นะครับ ก็คือได้เอา vivo X70 Pro เอาไปออกทริปท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ไปถ่ายพวกภาพดาว พวกภาพท่องเที่ยว พวกทางช้างเผือกอะไรพวกนี้ Astro Mode เนี่ยที่เขาใส่เข้ามาให้ใน vivo X50 Pro นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นตัวแรกเนาะ แต่ว่าในตัวนี้เนี่ย โอ้โห ไฟล์ดีมาก ไฟล์ดีกว่าตอน X50 Pro เยอะเลย แล้วก็ถ่ายได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกช่วงเวลาที่ กล้องมันจะง้างชัตเตอร์ทิ้งเอาไว้เนี่ย เพื่อเก็บภาพดาวเข้ามาได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ไปกันที่กล้องตัวต่อไปนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ออกมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะ แล้วก็เขาเข้าวินในหมวดที่เรียกว่า overall นะครับ overall หมายความว่ากล้องแต่ละตัวที่เขาให้มาเนี่ยมีคุณภาพที่ดีมากๆ ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้เอาไปใช้งานต่อได้ค่อนข้างง่าย ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรที่หวือหวาเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะครับ นั่นก็คือ Oppo Find X3 Pro 5G นั่นเองครับ ตัวนี้ออกมาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะ แล้วก็เขาเน้นโปรโมทไปในเรื่องของกล้องจุลทรรศน์หรือว่า microscope ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ความรู้สึกหลังจากที่ได้อยู่กับมันมา 6 เดือนเต็มๆเนี่ย มันเป็นกล้องที่แบบว่าเราคาดหวังได้ทุกครั้งนะครับ ที่เรากดชัตเตอร์ลงไปในทุกกล้องเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลักกล้อง Ultra Wide Angle กล้อง Medium Telephoto เนี่ยดีหมดเลย แล้วก็รูปแบบของไฟล์ format ที่มีให้เลือกเนี่ยก็เยอะมากนะครับ ถ่าย JPEG ก็ได้ ถ่ายไฟล์ HEIC ก็ได้ ซึ่งมันจะมีความเบามากกว่า JPEG แต่ว่าคุณภาพเท่ากันนะครับ ถ่ายไฟล์ RAW ก็ได้หรือถ่าย RAW Plus ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น RAW แบบ 10 บิตเนี่ยก็มีให้เลือกใช้เหมือนกัน คือมันสามารถเอาไปใช้งานแบบจริงๆจังๆได้เลยนะครับในกล้องตัวนี้นะ แต่ก็ต้องบอกไว้นะครับว่าสำหรับสมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นคนที่บอกว่าไม่ได้เน้นในเรื่องของการถ่ายภาพที่เน้น real image อะไรพวกนี้ ลูกเล่นของซอฟต์แวร์ที่เขาให้มาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาครับ ไปกันที่สมาร์ทโฟนตัวต่อไปนะครับ ต้องบอกว่าไม่ขายไทยอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ราคาแพงที่สุดที่แก้วจับมาในปีนี้แล้วนะ นั่นก็คือ Leica Leitz Phone 1 นั่นเองครับสำหรับ Leica Leitz Phone 1 ตัวนี้นะครับ แก้วให้เขาเข้าวินในหมวดที่มีชื่อว่า Color Style แล้วก็ Color Calibration นะครับ เพราะว่า กล้องมือถือเนี่ยที่อาจจะมีการ co-engineering กับทาง Leica อย่างหัวเว่ยเนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะให้โทนสีที่มันเป็น real Leica ได้จริงๆนะครับ จนได้มาเจอในตัวนี้แหละ โอ้โห แบบ คือมันไม่ได้มาแค่โทนสีนะ ลักษณะของtexture ในภาพรวมไปถึงพวก clarity ต่างๆ เนี่ย คือมันมีความเป็น Leica สูงมากนะครับ สีมันจะแบบ ถ้าคนชอบก็ชอบเลย ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะ แต่แก้วชอบนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือตามใจล้วนๆนะครับ ไม่ได้มีมาตรฐานอะไรเลยนะ แล้วก็ Leica Leitz Phone 1 เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วทำให้เวลาที่เราจะถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็ในช่วงของการถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ดีนะ เพราะว่ารับแสงเข้ามาในเซ็นเซอร์ได้เยอะมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับทำให้ Leica Leitz Phone 1 เนี่ยเข้าวินในหมวดของ Color Style แล้วก็ Color Calibration ไปครับ ไปกันที่สมาร์ทโฟนตัวต่อไปนะครับ ไม่มีวางจำหน่ายในไทยเป็นแบบ Official อีกแล้วนะ นั่นก็คือ Pixel 6 Pro นั่นเองครับ แล้วหมวดที่เขาเข้าวินนั่นก็คือ Best RAW File Quality นั่นเองครับ ต้องบอกว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ไม่ได้ลองเองนะครับ แต่ว่าฝากให้น้องแทนจากทางเพจแล้วก็ Channel Rule of Tan เนี่ย ฝาก test เรื่อง RAW file มาให้หน่อยนะ เพราะว่าอยากรู้จริงๆว่ามันจะสมคำล่ำลืออย่างที่เขาว่าเอาไว้ไหมนะครับ หลังจากที่ได้รับ RAW file มาจากน้องแทนนะครับ ก็มานั่งดู RAW file ดิบๆก่อนเนาะ พยายามจะมองหาพวก noise หรือว่าจุดรบกวนเนี่ย คือน้อยมาก น้อยมากจริงๆนะครับ เมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟน flagship ที่ออกมาในช่วงหลังๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Mi 11 Ultra S21 Ultra หรือแม้กระทั่ง vivo X70 Pro Plus ตัวนี้เนี่ย ไฟล์ RAW Pixel 6 Pro ก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะ ใสมากๆนะครับ รวมไปถึงพวก character ของภาพไม่ว่าจะเป็นsharpness หรือว่าตัวแบบว่า dynamic range หรืออะไรพวกนี้ คือมันดีมาตั้งแต่ในไฟล์ RAW แล้วอะแล้วตอนแรกที่คิดว่าเดี๋ยวพอลองปรับดูมันน่าจะมีพวก noise เกิดขึ้นมาได้บ้าง หรือว่ามี pixel artifact อะไรพวกนี้โผล่ขึ้นมาได้บ้าง แต่ว่าพอลองปรับไปหลายๆภาพนะครับ แล้วก็ export มาเป็น JPEG แล้วมานั่งดูเนี่ย โอ้โห จะโกงไปไหนเนี่ย ไม่มีเลย noise เท่าเดิมกับที่มันออกมาจากไฟล์ RAW เลยนะครับ ไม่มี noise เพิ่มเติมเลย แล้วก็เวลาเราดึงไฮไลท์ลงหรือว่าดัน shadow ขึ้นเนี่ย มันก็ยังสามารถรักษาตัว image quality เอาไว้ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ คือถ้าปีนี้นะครับ ไม่ได้ให้ Pixel 6 Pro เข้าวินในหมวดของไฟล์ RAW เนี่ย แก้ว่าแฟนๆ Pixel 6 Pro คงจะมองค้อนกันไม่น้อยนะ ไปกันที่ตัวต่อไปนะครับ สมาร์ทโฟนสุดร้อนแรงประจำปีนี้นะ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Flip 3 นั่นเองครับ แล้วหมวดที่เขาเข้าวินนะครับ ก็คือ Best for Vlog นั่นเองครับ คือต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นสมาร์ทโฟนจอพับได้เนี่ย แล้วก็ตัว Quality ของกล้องเนี่ยมันใกล้เคียงกับ flagship ของเขามากๆ ก็คือ S21 Series นะครับทำให้เวลาที่เรามาถ่ายวิดีโอเนี่ย สามารถที่จะถ่าย 4K ได้ที่ทั้งกล้องหลักแล้วก็กล้อง Ultra Wide Angle นะ แล้วพอมันมีจอด้านนอกใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะถือแบบเนี้ย ได้เลยแบบสะดวกมากๆ แล้วไฟล์คุณภาพก็ดีมากๆนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าวิดีโอของ Samsung เนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นข้อกังขาเลยทั้งสีสัน ทั้งเรื่องของไมโครโฟน การโฟกัส การ linear ในการปรับแสงหรือว่า Auto Exposure เนี่ยมันดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ จุดที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นปัญหาเล็กๆ น้อยๆนะครับในการใช้สมาร์ทโฟนเครื่องนี้ในการ Vlog เนี่ยก็คือเรื่องแบตเตอรี่แค่นั้นเอง แต่ก็ไม่มีใครที่จะเหมาะสมไปกว่า Best for Vlog เท่า Samsung Galaxy Z Flip 3 ตัวนี้แล้วครับสำหรับสมาร์ทโฟนตัวต่อไปนะครับจะเป็นรุ่นที่เข้าวินในหมวดของ Best Front Camera นะครับหรือว่ากล้องหน้ายอดเยี่ยมนั่นเอง และก็แน่นอนนะครับ vivo V21 5G นั่นเองครับ vivo V21 5G นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่มีกล้องหน้าที่มีความละเอียดสูงถึง 44 ล้านพิกเซลนะครับรวมไปถึงมันมีไฟ LED มาให้ด้วยนะทำให้เราสามารถที่จะเซลฟี่ในที่แสงน้อยได้ดีเยี่ยมมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่เราเอากล้องหน้าตัวนี้มาเซลฟี่เนี่ยจุดที่แก้วชอบจริงๆ ไม่ใช่เรื่องของซอฟต์แวร์ในการเบลอฉากหลังหรืออะไรพวกนั้นนะ เราสามารถที่จะใช้กล้องหน้าเพียวๆเนี่ยกดเซลฟี่ได้เลยนะครับ โดยที่ฉากหลังเนี่ยจะเริ่มมี depth of field หรือว่ามีมิติมากขึ้นแล้วนะครับ skin tone ก็สวยนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคนที่ใช้ vivo นะครับ ถ้าเข้าไปดูในโหมด beauty เนี่ยเราเลือก skin tone เองได้อยู่แล้ว อันนั้นนะไม่ใช่ปัญหาเลย ถ้าบางคนผิวเหลืองเราอยากจะแก้ให้มันแบบแดงขึ้นนิดนึงหรือว่าขาวขึ้นนิดนึงเนี่ยก็สามารถไปแก้ได้แล้วก็ค่อยกดถ่ายนะครับทำให้ vivo V21 5G ตัวนี้เข้าวินในหมวดของ Best Front Camera ไปครับ และหมวดสุดท้ายนี้นะครับก็เป็นหมวดที่หลายๆ คนเนี่ยอยากให้แก้วทำเพิ่มเข้ามานะ ก็คือหมวดของ Camera on Budget นะครับหรือว่า สมาร์ทโฟนที่มีกล้องถ่ายภาพที่ยอดเยี่ยมแต่ว่าราคาประหยัดนะ และตัวที่เข้าวินในปีนี้นะครับ นั่นก็คือ Xiaomi 11 Lite 5G NE นั่นเองครับ ต้องบอกว่าสมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใส่กล้องที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามาอย่างกล้อง 108 ล้านนะครับ แต่ว่ากล้อง 64 ล้านพิกเซลของเขาเนี่ย โอ้โห คุณภาพมันดีกว่า Mi 11 T Pro ที่ออกตามหลังมาอีกนะ แล้วก็ในเรื่องของกล้อง Ultra Wide Angle เนี่ย ซอฟต์แวร์ในการทำ HDR เนี่ย ยอดเยี่ยมไม่แพ้กับ Mi 11 รุ่นพี่ของเขาเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่ากล้อง tele macro เนี่ย ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะ เรียกได้ว่ามันคือ Mi 11 ที่ทำการแบบ downsize ลงมาเป็นเหมือนลูกน้อยของ Mi 11 นั่นเองนะครับ ใครที่งบไม่ถึงจะไปจัดตัว flagship เนี่ย Mi 11 Lite 5G NE ตัวนี้เนี่ยให้ feeling ที่ใกล้กันมาก ๆ เลยครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของ Mobile Photographer Award ประจำปี 2021 นี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง น่าจะมีหลาย ๆ ตัวเนี่ยที่ไม่อยู่ในมือแล้วก็กำลังเล็งว่าจะไปซื้อกันอยู่ใช่ไหมครับ และแก้วก็ขอแสดงความยินดีกับสมาร์ทโฟนจากแต่ละแบรนด์ที่เข้ามาอยู่ใน list ของแก้วด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะดีใจหรือเปล่านะครับ แต่แก้วแสดงความยินดีไปล่วงหน้าแล้วนะ แล้วก็หวังว่าในปีต่อๆไปเนี่ยเราจะได้เห็นนวัตกรรมในเรื่องของการถ่ายภาพจากแบรนด์เหล่านี้อีกนะ ถ้าทุกคนนะครับมี list ของสมาร์ทโฟนในใจเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะ เดี๋ยวแก้วจะมาอ่านนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูด้วยเนาะ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ปีหน้าสำหรับปีนี้สวัสดีปีใหม่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Mobile Photographer ครับ